สวัสดีทุกคนครับ เซลล์เสน่ห์โตโยต้านะครับ วันนี้มาดูรถแต่งหล่ออีกหนึ่งคันครับ คันนี้เป็นตอนเดียวแต่ง จี อาร์ Sport ครับ รถเดิมของเขาเป็น สองจุดแปด ออโต้ แปดแสนหนึ่งพัน บาทนะครับ แต่ว่าสีขาวลดค่าสีอยู่ที่ เจ็ดพัน บาทนะครับ คันนี้มาดูการอัปเกรดว่าอัปเกรดอะไรบ้างครับ รถคันนี้มีการอัปเกรดหล่อเท่มากๆนะครับ ไฟด้านหน้ามีการยกฮาโลเจนออกทั้งหมดนะครับ ติดตั้งเจ้าตัวไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบนี้ให้นะครับ ในเรื่องของไฟตัดหมอกก็ติดให้ด้วยนะครับ เป็น แอล อี ดี เหมือนกัน กระจังด้านหน้ายกเซตเป็นสีดำเงา จี อาร์ Sport เท่ๆแบบนี้ให้ครับ ตัวอักษรเป็นแถวเรียงสีแดงนะครับ ชายด้านล่างตรงนี้เป็นสีดำเงาครับ หล่อเท่มากขึ้นด้วยตัวแผ่นกันกระแทกสีแดง match กับตัวโลโก้มากๆนะครับ ตรงนี้ก็โปรเจคเตอร์ครับ ไฟตัดหมอกเป็น แอล อี ดี เหมือนกัน มีการหยอดไฟตัดหมอกเป็นเบ้าขาวให้ด้วยนะครับทำให้รถมีความหล่อมากขึ้นนะครับ คิ้วโป่งล้อเดิมนะครับ เป็นสีดำด้านนะฮะนี่มีการอัปเกรดเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ เป็นสีขาวเงานั่นเองนะครับ ในเรื่องของเส้นล้ออลอยครับ อันนี้มีการอัปเกรดให้เป็นสไตล์ออฟโรดแบบเต็มระบบนะครับ ก็คือล้ออลอยขนาด ยี่สิบ นิ้วเป็นลายแฟชั่นนะฮะของ Force นั่นเองนะครับมาพร้อมหัวหน้ายาง สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้า นะครับ อันนี้ก็หล่อเท่เต็มซุ้มแน่ๆนะครับ ในเรื่องของชุดช่วงล่างด้านหน้านะครับ ก็มีการอัปเกรดในเรื่องของปีกนก ชุดยก แล้วก็โช้คอัพ Profender กระบอกเหลืองนะครับ อันนี้ก็นุ่มหนึบขับขี่มั่นใจมากขึ้นนะครับ อันนี้ไฟสปอตไลท์ส่องส่องกบตัวนี้ใส่ให้นะครับ มี สอง ดวงนะครับ ซ้ายและขวานะครับ เป็นไฟของ Steady นั่นเองฮะเป็นหลอดแบบ แอล อี ดี นะฮะ อันนี้ก็เวลาเดินป่าก็สว่างชัดเจนแน่นอนนะครับ และคันนี้นะครับมีการอัปเกรดตัวคอก Outlander ให้ด้วยนะครับ เพื่อให้เหมาะการใช้งานในการบรรทุกของได้ด้วยนะครับ เรื่องของคิ้วล้อด้านหลังทำเป็นสีขาวให้นะครับ ล้อร้อยยี่สิบ นิ้วนะครับ ตัวนี้กันชนด้านท้ายนะครับมีการอัปเกรดให้เป็นกันชนด้านท้ายพร้อมสปอตไลท์เวลาเข้าเกียร์ถอยให้นะครับเป็นหล่อเท่มากขึ้น แล้วก็ติดตั้งตัวชุดลากจูงให้ด้วยนะครับ เป็นหัวบอลแบบนี้นะครับ เส้นงานด้านหลังนะครับ ตัวอักษรสีดำเงาทั้งหมดมีการอัปเกรดให้นะครับ แล้วก็ในตัวของกล้องมองหลังนะครับ ก็ติดให้ด้วยนะครับให้รถมีความสวยและปลอดภัยมากขึ้นนะครับ สนใจรถแต่งสไตล์ จี อาร์ หล่อๆเท่ๆแบบนี้ติดต่อเซลล์เสน่ห์ได้เลยครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด เก้า แปด เก้า ศูนย์ ศูนย์ สาม แอดไลน์เข้ามาคุยกันได้นะครับ วันนี้ขอบคุณครับ